ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง YouTube ประภาสขอบพิมายนะครับ ก็ ห่างหายกันไปสองวันนะครับ เนื่องจาก ไม่มีเวลาว่างนะครับ และก็ไม่มี พระมาลงนะครับ <laughs> ช่วงนี้ชุลหกนะครับกำลังจะ เปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนงานนะครับ เนื่องจากว่า งานเดิมก็รู้สึกว่าจะอิ่มตัวนะครับ รู้สึกว่าจะ วูบบ่อยนะครับ ร่างกายก็จะไม่ค่อยไหวนะครับ อดหลับอดนอนนะครับ ก็จะเปลี่ยนงานไปทำงานสวนนะครับ ไปเป็นผู้รับเหมาเองนะครับ อ่าเดี๋ยว ก็ครับมีงานก็ทำไปนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนงานนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่แน่นอนนะครับ งานหายากนะครับช่วงนี้นะครับ ก็รู้สึกเสียดายเช่นกันนะครับ งานก็ทำมาหกปีแล้วนะครับ ก็เสียดายนะครับ เป็นงาน มีสวัสดิการนะครับมีประกันสังคมมี ประกันชีวิตนะครับ ก็จำเป็นนะครับจำเป็นเนื่องจาก รายได้ลดนะครับ ไม่พอใช้นะครับ จำเป็นต้อง ดิ้นนะครับหางาน ใหม่นะครับที่มันจะได้ มีรายได้เข้ามามากกว่านี้นะครับ ก็อยู่ที่นี่มานะครับก็รู้สึกผูกพันนะครับกับบริษัท นะครับ ทั้งบริษัทผู้ว่าจ้างและบริษัทของตัวเองนะครับก็รู้สึกมีความผูกพันนะครับ ก็ จำเป็นนะครับก็อายุมากแล้วด้วยนะครับจำเป็นที่จำเป็นจะต้อง เปลี่ยนงานนะครับ จะว่ากลับบ้านก็ปีหนึ่งได้กลับครั้งหนึ่งสองครั้งนะครับก็ ห่างเหิน ครอบครัวนะครับ ก็จำเป็นนะครับที่จะต้องเปลี่ยนกลับไปอยู่ครอบครัวนะครับ หาทำงานแถวๆ บ้านนะครับ รับเหมาทำสวนนะครับตัดหญ้าถางป่า แต่งกิ่งแต่งดอกนะครับ ราดสารลำไยทุเรียนนะครับ ก็ เสียดายเหมือนกันนะครับเสียดายงานนะครับอุตส่าห์ทำมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ หกปีนะครับ ก็ มีนะครับ รถขี่มี ทองใส่นะครับ <laughs> ที่แน่ๆคือว่ามีหนี้นะครับ <laughs> ก็มีเครดิตนะครับทำบัตรเงินสดบัตร สินเชื่อได้นะครับก็เพราะงานนี้นะครับเพราะมีสลิปเงินเดือนนะครับ ก็สามารถที่จะกู้ได้นะครับ ทำสินเชื่อได้นะครับ ทำธุรกรรมการเงินนะครับก็ ก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับงาน และบริษัทนะครับที่ให้โอกาสได้มาอยู่จุดนี้นะครับ ก็ จากเป็นลูกน้องนะครับ ก็ได้มาเป็นหัวหน้าชุดนะครับ เป็นหัวหน้าหน่วยงานนะครับ ก็รู้สึกว่า ก็ รู้สึกผูกพันนะครับ ก็ทำไงได้นะครับ เรา อายุก็มากขึ้นทุกวันนะครับจำเป็นนะครับต้องต้องเปลี่ยนต้องย้ายนะครับ จริงๆก็ถ้าครอบครัวอยู่ที่นี่นะครับ ก็อยู่สบายๆนะครับ ไม่เดือดร้อนนะครับ ที่นี่อยู่แยกกันอยู่นะครับรายจ่ายมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ เยอะนะครับ อ่าก็อยู่คนเดียวมา หกปีนะครับ หกปีกว่าๆนะครับ กลับบ้านปีหนึ่งสองครั้ง ปกติได้กลับปีละครั้งนะครับ มีปีนี้นะครับกลับสองครั้งนะครับ ก็ ครั้งที่สามในครั้งนี้ก็ ลาออกเลยนะครับ <laughs> ลาออกเนื่องจากว่าเกรงใจบริษัทนะครับ ลาไปบ่อยก็ไม่ดีนะครับ ก็ ลาออกเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะกลับมาใหม่นะครับ เราออกถูกต้องนะครับทำให้ถูกกฎระเบียบของเขานะครับ แล้วกลับมาเขาก็อ้าแขนรับนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ บริษัททั้งผู้ว่าจ้างนะครับ และทั้ง บริษัทเราเองนะครับ ที่มีทุกวันนี้ก็มีงานเนี่ยบริษัทนะครับ เลี้ยงมานะครับหกปีเต็มๆนะครับ ก็รู้สึกขอบคุณนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับ ก็นะครับทำให้ นะครับไม่มี รายได้ที่จะไป ใช้จ่าย ได้เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่า เป็นหนี้เยอะนะครับ <laughs> ครับก็ เรื่อง งานก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ มาคุยกันเรื่อง พระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ก่อนนะครับ ครับตรงนี้ก็ ลงรักปิดทองนะครับ เก่ามานะครับ ก็ยังไม่ไม่ไม่ทราบเนื้อนะครับ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นวันหยุดนะครับวันออฟนะครับ ก็จะล้าง ครับก็จะล้าง ผิวพระนะครับ ดูนะครับด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ ว่าจะ เนื้อหามีมวลสารมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับก็ สวยทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับ ลงรักปิดทองนะครับ มีหูให้เห็นด้วยนะครับหูนะครับ ลองรักแร้นะครับ ก็จะเป็นอ่าครับ สมเด็จเจ้า กับร่างฟันหนูครับ ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับก็ฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับที่ท่านที่ชมตลอดนะครับที่ติดตามมาตลอดนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แล้วนะครับก็ขอขอบคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ก็ระบบเสียงก็อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเนื่องจากวันนี้ลืมอ่าลืม ลืมไมค์นะครับลืมไมค์นะครับไม่ได้เอาไมค์มาด้วยนะครับก็ ความฉุกหกนะครับวันนี้เข้าออฟฟิศนะครับไปเขียนใบลาออกนะครับก็ เลยไปที่บริษัทอีออนด้วยนะครับไป เนื่องจาก บัตรนะครับกดกดเงินไม่ออกนะครับ <laughs> ก็ไปทำไปนั่นใหม่นะครับ ให้พนักงานก็ทำให้นะครับก็ได้แล้วนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยทีเดียวนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ครับสำหรับองค์นี้นะครับหากท่านได้ชอบนะครับก็ยินดีนะครับแบ่งปันนะครับ ว่าจะ ล้างผิวออกดีหรือไม่นะครับเราดูก่อนนะครับเดี๋ยวให้ รอไปขยายด้วยกล้องก่อนนะครับ ยังไม่ได้ขยายดูเนื้อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูนะครับว่า ถ้ายังไม่เห็นเนื้อชัดเจนก็จะล้างผิวเลยนะครับ ล้างด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ สูบชัดๆหน่อยอ่านะครับ มีหูนะครับตรงนี้มีหูนะครับมีหูให้เห็นนะครับ ดูเนื้อก่อนนะครับเนื้อมวลสารจะ น้อยนะครับตรงนี้นะครับหรือว่าละเอียดไม่แน่ใจนะครับต้องต้องใช้กล้อง ขยายดูนะครับ ก็เป็นลงรักปิดทองเก่านะครับ ขออภัยนะครับในระบบเสียงนะครับวันนี้นะครับ ลืมไมค์นะครับเสียงแหบด้วยนะครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวคงอีกไม่นานนะครับจะได้กลับมาเยี่ยมเยียนนะครับสำหรับภูเก็ตนะครับ ช่วงนี้ก็ขอกลับไป บ้านก่อนครับ ไม่ได้ตกงานนะครับไม่ได้ ลดค่าจ้างนะครับเพียงแต่ว่า วันหยุดเยอะเกินไปนะครับก็ทำให้รายได้ลดลงมานะครับ ก็ทำให้ อยู่มันอยู่ได้นะครับ อยู่มันอยู่ได้ มันก็อยู่แค่พอกินนะครับ มันไม่ไม่มีเหลือที่จะเก็บ ไม่มีเหลือที่จะจุนเจือครอบครัวนะครับ ด้านหลังกันหน่อยนะครับ นะครับเป็นด้านหลังนะครับเป็นหลังเรียบนะครับ รับปิดทองเก่านะครับ ตรงนี้นะครับจะดูเนื้อในนะครับ เดี๋ยวใช้กล้องขยายดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ พรุ่งนี้นะครับ วันนี้เราจะทำทั้งสองคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ